หนุ่มคนดังอัปเดตเรื่องหัวใจคบแฟนสาว 5 ปีใกล้มีข่าวดีแล้วหรือยัง เป็นคู่ที่คบหาดูใจกันมานาน 5 ปีแล้วสำหรับวิคเตอร์ ชัชวิศกับพิกเล็ท ชาราฎา และหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่นี้ ก็จะเห็นว่ามักจะมีโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักออกมาให้เห็นอยู่เป็นประจำ โดยล่าสุด 24 พฤศจิกายน 2565 วิคเตอร์ได้ออกมาอัปเดตเรื่องราวความรักผ่านสื่ออีกครั้งว่า ตอนนี้ความรักลงตัวมาก แต่ยังไม่มีข่าวดีเรื่องแต่งงาน แม้ว่าเพื่อนๆและครอบครัวตัวจะสละโสดกันไปหมดแล้ว ยอมรับว่าตอนนี้มีความสุขดี ต่างคนต่างชอบทำงาน มีทะเลาะกันบ้าง แต่ก็พยายามปรับตัวให้เข้ากันอยู่ เมื่อถูกถามเรื่องอาถรรพ์เลข 5 หนุ่มวิคเตอร์ได้เผยว่า ตอนนี้คบมา 5 ปีก็ไม่มีอะไร แต่ก็ไม่ได้ประมาท ยังคงรักษาความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ